ผมชื่อจักรเรียนอยู่คณะบริหารการตลาดปี 4ผมมีเพื่อนอยู่ทั้งหมด4คน เป็นผู้หญิงหมดเลย อยากรู้ไหมแต่ละคนทำอะไรอยู่ ตามผมมา
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชาย
See, I need you in my life for me to stay.
ฉันก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด อาจเป็นเพราะฉันสับสน อาจเป็นเพราะฉันกังวลมากไป แต่เมื่อพบเธอทุกอย่างก็ดูง่ายได้
ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจก็เขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กๆไม่รู้ต้องเริ่มยังไงให้เธอได้รู้ความในใจสักที บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนใกล้ๆชวนคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดียิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉัน มา นะ อยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นกันจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยังไกลๆชวนคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดียิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมา นะ อยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นกันจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี
<laughs> เป็นไงล่ะ แต่ละคนกว่าจะรวมตัวกันได้ไม่ใช่ง่ายเลยนะ สาวๆหอการค้าของผมอ่ะไม่ธรรมดาเลยขนาดเรียนอยู่อ่ะ ยังทำงานไปด้วยเลยนะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนอ่ะทำอะไรกันบ้าง คนแรก เพียว ช่วยที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัว ต่อมา อาย รับออกแบบเว็บไซต์ ติดต่องาน ฝีมือสุดยอด ถัดมายุ้ย ฝึกงานอยู่ที่ร้านกาแฟ กำลังจะได้เลื่อนเป็นผู้จัดการร้าน เมย์ เห็นน่ารักแบบนี้ รับงานอีเวนต์ด้วยนะจ๊ะ เป็นยังไงล่ะครับ สาวๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเราไม่ธรรมดาเลยนะส่วนผมนั้นเป็น supervisor นะครับ
แต่สำหรับน้องๆที่อยากเป็นครู ปีนี้พิเศษ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดคณะศึกษาศาสตร์ภาควิชาภาษาต่างประเทศ พี่รอน้องๆอยู่มาสมัครกันเยอะๆนะคะ